ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นาย Nut Chumphon ปัจจุบันอายุ 34 ปี ภูมิลำเนา ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติด้านการศึกษา ระดับอุดมศึกษา ปวช.การโรงแรมและการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กรุงเทพ เริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านนางิ้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 งานด้านการปฏิบัติการสอน เป็นครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นหัวหน้างานวิชาการ คณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียน การจัดทำโครงการต่างๆ กิจกรรมวันสำคัญและกิจกรรมในชุมชน งานข้อมูลสารสนเทศ และงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย มีการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสม ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลอื่นๆ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและข้าราชการครู การปฏิบัติตนตามกฎหมาย ด้านคุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การให้ความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น หรือชุมชน การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในยุคปัจจุบัน การให้ความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนให้บริการแก่ผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค การปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับต่อผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และในชุมชน การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การใช้ความรู้ความสามารถที่มีนำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้แก่ผู้เรียน การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความรู้ความเข้าใจ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นำไปปรับประยุกต์ใช้กับกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย นำไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต มีการเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้ ทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้แก่ผู้เรียน การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ การเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้เรียนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีเจตคติเชิงบวก มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาและเป็นที่ยอมรับของสังคม การประพฤติตนปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ การปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนการสอน การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรม อำนวยความสะดวกในการเรียน และส่งเสริมการเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรม การวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน การอบรมบ่มนิสัยให้แก่ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ในด้านการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ต่างๆ การทำงานเป็นทีม มีหลักการทำงานเป็นทีม และมีการพัฒนาทีมงานอย่างสม่ำเสมอ มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับการบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการงบประมาณ หรือการบริหารงานทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม ในด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี มีความสามารถในการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตนเองได้อย่างเหมาะสม